สวัสดีนะครับผมอยู่กับพี่สันนะครับคนโคกรถไถทองคำ วันนี้เรามาอยู่กันที่ร้านทวีชัยเจริญยนต์นะครับผมสี่แยก ไฟแดงอำเภอไทรงามนะครับจังหวัดกำแพงเพชร เดี๋ยวพาไปดูเบอร์โทรกัน อันนี้นะครับเบอร์โทร 0947039341 นะครับทวีชัยเจริญยนต์นะ วันนี้ของแน่นร้านนะครับขอบอกมี6 ล้อ อีแตน2 คัน โอ้ยแตนรู้สึกว่าจะเป็นคันใหม่นะเนี่ยใช่ป่ะพี่
ตัวนี้
อีแตน2 คันนี่คันใหม่ปะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
คันเก่าที่มารอบที่แล้วหมดแล้ว
หมดแล้วครับหมดแล้วครับตัวนู้นจะเป็นเครื่องสี่สูบนิสสันนะครับ
อ๋ออันนี้คือ อ๋อมีเครื่องด้วย
ตัวนู้นเครื่องสี่สูบครับเครื่องนิสสันนะครับ slow
ไปเดี๋ยวพาผมไปดูได้ไหมว่างไหมเนี่ย หรือว่าแนะนำลูกค้า
อ๋อนั่นบอกราคาเขาแล้ว
อ๋อครับ
อ่ะเดี๋ยวผมจะแนะนำให้ดู
เอาจากน้องเล็กก่อนอ่ะน้องเล็ก พามาดูอีแตนนะครับ สี่สูบ
ตัวนี้สี่สูบนะครับเครื่องของนิสสันบิ๊กเอ็มฝาดำนะครับเครื่อง2005นะครับ
ครับผม
ตัวนี้มี slow นะครับ
เกียร์ slow
slow ครับ slow ลูกเบลเลอร์เลยนะครับดูได้เลยครับ slow เห็นไหมครับ เห็น slow ไหมครับ
อ๋อครับครับ
มี slow นะครับตัวนี้มี slow นะครับ
อ๋อ
ตัวนี้อยู่ 65,000 นะครับยาว9 ศอกนะครับ9ศอก
65,000 กระบะ9 ศอก
ครับ9ศอกได้สตาร์ท แต่เติมติดหมดนะครับ
ได้สตาร์ท power ปะ
นะครับพร้อมใช้งานนะครับ
65,000 อันนี้มีเล่มไหมพี่
65,000 ตัวนี้ไม่มีเล่มนะครับเป็นอีแตนเกษตรนะครับ
อีแตนเกษตรขับได้
ครับผม
อ๋อขับได้
ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับยาว9ศอกยางใหม่4เส้นนะครับ
อันนี้เครื่องอะไรเนี่ย
ตัวนี้ไม่มีเครื่องครับ
อ๋อไม่มีเครื่องแต่เป็นเครื่องสูบเดียว
ตัวนี้ไม่มีเครื่อง ครับผมเครื่องสูบเดียวนะครับ
อืม
ตัวนี้ยาว9ศอกนะครับ
ครับผม
ไดสตาร์ทราวเกียร์นิสสันคาร์บอนนะครับยางใหม่4เส้นตัวนี้จัดโปรไปอยู่ที่
อืม ครับ
45,000 ครับ
45,000เหมือนเดิม
ครับผมตัวนี้
สุดยอด <laughs> นี่ดูพี่เบิ้มหน่อย
ตัวนี้ เครื่อง
โอ้สวยมากนะครับเครื่องอะไรเนี่ย
ตัวนี้จะเป็นเครื่องฮีโน่นะครับฮีโน่117นะครับ
ฮีโน่ HO
ครับผมฝาแดงนะครับเครื่อง77นะครับ27นะครับตัวนี้ยกหัวได้นะครับพวงมาลัย power นะครับ
ใช่ไหม อ๋อ ครับ
แอร์เย็น
power แอร์เย็นเพียงเพราะ
นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 260,000 นะครับ
ทะเบียนพรบพร้อม
ทะเบียนครบอะไรครบเบ็ดเสร็จครบหมดนะครับ
นี่นะครับ
ยางเรเดียน6เส้นนะครับ
โอ้ให้ยางเรเดียน6เส้นเลย
ครับครับเป็นยางเรเดียน6เส้นนะครับ
ไม่ดำ
ตัวนี้ไม่ดำครับ
ตัวนี้ไม่ได้ดำนะครับผม
ตอนนี้ตัวเหล็กตัวต่อไปเนี่ย
กี่แสนนะ200,000เท่าไหร่นะ
260,000ครับตัวนี้
260,000
นะครับ
สุดยอด ลองเข้ามาดูได้นะครับสวยมาก
ตัวนี้ยาวมากนะครับ
ยางเรเดียนเลยนะ น่าเล่นนะสำหรับแถ
นะครับ
วบุรีรัมย์นะครับ บุรีรัมย์เอาไปอ๋อ เอาไปเข็นมันนะครับผม 260,000คันนี้450,000ดูคันนี้ก่อน เอา คันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผม 45,000ช่วงล่างชัสซีหน้าซี ไม่ผุนะครับผม ใช้ได้ ตัวนี้สวยมาก อันนี้มีสโลนะครับ นะครับผมพาดูช่วงล่าง เหล็กชัสซีนะครับ ใช้ได้นะครับสวย 65,000โอเคนะครับพอแนะนำไปแล้ว
อ่ะส่วนเครื่องใหม่ครับ มานี่เลยครับ
มีของใหม่แกะกล่องด้วยเหรอ
ใช่ครับแกะกล่องเลยนะครับตัวนี้ Golden Blue Golden Blue 140 DI นะครับตัวนี้เครื่องใหม่ นะครับ
เครื่องใหม่ยังไม่ผ่านการใช้งาน
น้ำมันเครื่องยังไม่ได้เติม ครับผมยังครับ
อ๋อยังไม่ได้เติมน้ำ
ครับผมตัวนี้ ท้องตลาดอยู่ที่ 38,000 นะครับผมจัดโปรอยู่ที่ตัวละ
ครับ
30,000 นะครับ
30,000ถ้วน
30,000ถ้วนๆนะครับ
อ๋อ
30,000ถ้วนตัวนั้นอยู่ที่
ถูกจัง
25,000 นะครับ Golden Blue 95 นะครับเครื่องใหม่เหมือนกันนะครับ
95
ครับ 95ครับโฉมใหม่นะครับโฉมใหม่ไม่ใช่ไดเรกนะครับ
อันนี้ธรรมดา อันนี้ธรรมดา
ครับ 25,000นะครับ
อ๋อครับแต่ว่านี่เป็นไดเรก
ครับไดเรกนู่นก็ไดเรกครับตัว 30,000 นู่นก็ใหม่ครับนู่น
30,000
ครับนี่ก็เครื่อง
ถูกจัง
ใหม่ครับนี่ก็เครื่องใหม่นะครับเนี่ย
ครับ
นะครับเนี่ยนี่ก็เครื่องใหม่นะครับ
โกลเด้นนะครับ
ครับโกลเด้น140นะครับจัดโปรไปเลยตัว 30,000 นะครับ
ตัวละ 30,000 บาทนะครับ
ครับผม
สุดยอด
ก็มา RT 100นะครับ
อันนี้มาใหม่
ครับตัวนี้ RT 100เดิมๆนะครับ เนี่ยเดิมๆ
อันนี้เครื่องเดิม
ครับเดิมยังไม่เคยได้ถอดนะครับตัวนี้
ครับ
19,000 นะครับ
ตัวนี้19,000 อ๋อ
ครับเสียงนิ่มเลยนะครับเครื่องไม่ได้เปิดเหมือนกัน
ลองเอามาให้ลูกน้องมาหมุนได้ไหมครับ
เดี๋ยวมาติดเครื่องนี้
19,000
19,000ครับ 19,000
โอเคแต่ฟังเสียงหน่อยนะครับ
เอามือหมุนมาติดนี่ลูก
โครงอย่างทำแล้วประมาณเท่าไหร่พี่
โครงทุกตัวตัวละ 8,000 หมดทุกตัว
ตัวละ 8,000คือว่าบิ้วหมดแล้ว
ครับบิวผ่าเรียบร้อยรับประกันให้ลูกค้านะครับ
อ๋อมีรับประกันด้วยนะครับ ตัวละ 8,000 บาทไม่รั่วไม่ซึม เก็บงานให้หมดนะครับ เขาจะดูสินค้าพี่อันนี้ FC พิสันนะครับบอกให้พิสันเปิดหน้าเขาจะมาดูสินค้าเขาไม่ได้ดูคนหรอก <laughs> ผมเคยเปิดหน้าไปแล้วโอ้โหยอดวิวร่วงหายหมดเลย บอกไม่ต้องเสนอหน้ามาว่ะเขาบอก <laughs> อ๋อเครื่องนิ่มนะครับ
เครื่องนิ่มนะครับเครื่อง
สุดยอด โอเค 19,000 บาท เครื่องมีไม่ค่อยเยอะหรอพี่
โอ้มันจะหมดแล้วครับ นะครับ
เครื่องไม่ค่อยมีเลยอ่ะเหรอ
ออกทุกวันเลยครับออกทุกวัน
ขายดีปะช่วงนี้ เครื่องไม่มีเลยเหลือ 2-3 ตัวเองอ่ะ
<laughs> ด้านนู้นเยอะแยะสองตัว
อ๋อนี่
เป็น10นะครับเกือบ20ตัวเหมือนกัน
อันนี้105
105 YM ทองทองนะครับตัวนี้อยู่ที่
ครับ
23,000นะครับนิ่มๆ
23,000
ตั้งนิ่มๆเลย
เขาไอ้เจ้าพลังมีปะเนี่ย
เจ้าพลังไม่มีเลยครับ
ไม่มีใช่ไหมวันนั้นมีคนบอกว่าให้ผมถ่ายเจ้าพลัง
อ๋อเจ้าพลังมีขายไปแล้วครับ
บอกขายไปแล้ว เจ้าโรค
เจ้าโลก85นะครับ 16,000ครับผม95ตัวนู้น
85 16,000
14,500
อ๋อตัวนู้น14,500สวยมาก
ส่วน RT 110นะลองรีวิว
ครับRT 110ตัวนี้
RT 110นะครับ 23,000นะครับเครื่องเดิมๆนะครับ
23,000 ครับ ก็มีซารี่นะครับซารี่เท่าไหร่นะพี่
ตอนนี้ 8,500 ครับ
ตัวนี้ 8,500
ครับ
แชสซีเหล็ก แชสซีไม้นี่ล่ะ
คาตีไม้พ่อคาตีไม้เท่าไหร่
ครับแชสซีไม้เท่าไหร่
คาตีไม้เท่าไหร่ 4,500
4,500โอเคพร้อมใช้งาน โอเค สวยนะครับมาเอาไปเลยนะตัวนี้ พี่สันรับประกันให้ เพราะว่ายังไม่ไปนะครับตัวนี้ สีสันเดิมนะครับ
105 Y เดิมๆครับ
5 YM
105 YM นะครับเดิมๆ
YM อันนี้เครื่องเดิม
ครับเครื่องเดิมๆยังไม่เคยได้
ตัวสตาร์ทตัวนี้ให้ฟังหน่อยครับ
ได้
อันนี้ก็เครื่องเดิมนะครับผม
ครับเครื่องเดิม
สำหรับคนที่ชอบเดิม อันนี้เท่าไหร่นะพี่
ตัวนี้อยู่ที่ 23,000 ครับ
23,000เป็น YM แล้ว
ครับ YM
มือหมุนหน้านะครับ 23,000เท่ากับตัวนี้เลย
ครับราคาเท่ากัน
ราคาเท่ากันแต่ว่าเราแต่คนจะชอบนะครับ
นี่
ตอนไหน ไม่จะน่า ไม่หมื่น
นั่นแหละหมุนได้อยู่
หมุนได้ใช่ไหม เสียวมันหลุด หมุนไม่ถนัด เดี๋ยวจะหลุดตีปาก ครับ
เบาได้ดีอะไรดี
ครับ เนี่ยชอบยันมาในเร่งติดมือดีนะครับ นิ่มๆนะครับใช้ได้ โอเค 23,000 บาท ของก็ เครื่องก็ไม่ค่อยจะมีนะมีไม่เยอะ2 4 6 8 10 12 14 16 18 20ประมาณ20กว่าตัวนะครับ แต่ว่า มีแตนมาใหม่เนาะ แต่ว่าโครงเยอะนะครับ นี่โครง ตัวละ 8,000 นะครับ ถ้ายังไม่ได้ทำ ไม่ได้เก็บสีอะไรก็ประมาณ 4,000 นะครับ 4,000 5,000 ที่ยังไม่ได้เช็คนะครับผม
ต้องถอย
ครับ
ถอยไว้
ไม่มีอะไรดูอีกเลย หมดแล้วฝั่งโน้นล่ะพี่มีไหม
ฝั่งนู้นก็มีครับแต่เป็นโคร
อ๋อเป็นโครง
งทั้งนั้นเลยฝั่งนู้นโครงประมาณ200กว่าตัวครับ
ครับ โห โครงเยอะมากนะครับ
ฝั่งนู้นนะครับ
ครับ นี่ครับโครง ตัวละเท่าไหร่นะพี่ 8,000
ตัวละ 8,000 9,000 มีมาได้เลยครับ
อ๋อ 8,000 9,000 คำเลือกดูเองดีกว่านะครับ สยามไม่มี
สยามหมด
สยามหมดนะครับ อ่ะโอเคครับ
โอเคครับ
ก็ ฝากที่ร้านนะครับกับเบอร์โทรนี้นะครับ 0947039341 นะครับทวีชัยเจริญยนต์ ก็เดี๋ยววิดีโอชุดนี้ก็ จะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณนะครับทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามผลงานให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ